สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเติร์ดนะครับ จากเพจอยากไปก็ไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หัวหิน มากับทริป KBA Kiteboarding School ครับ ไปดูกันว่า vlog นี้จะมันแค่ไหนกับกีฬาทางน้ำครั้งแรก เฮ้ย แว่นหายไปไหน เราจะเล่นได้จริงเหรอ challenge กันเอง เป็นคนแรก ครั้งแรกน้องตุย ที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ซื้อความหล่อไปหนึ่ง ลมขึ้นแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหน
Kitesurfing is for everyone.
แล้วทุกคนแล้วก็ผมมามากับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อเจนะเพิ่งชวนมันเมื่อวานตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วสิบโมงก็มาเจอมัน แล้วมันก็มาเล่นด้วยในทริปนี้ คนดูดิ นี่แอบมาส่องดูอ่ะ เฮ้ย เราจะเล่นได้จริงเหรอ ทุกคน หลังจากที่คุยกับเขานะเขาบอกว่าเดี๋ยวบ่ายเนี้ย เราจะทำการเรียนเลย เรียนรู้เพื่อพื้นฐานอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้ ปือ โอ้โห เล่นได้ไม่ได้ แต่ชุดพร้อมไว้ก่อน
So it's gonna be easy.
It's gonna be easy. ใช่แล้วทุกคนหลังจากที่คุยกับ manager แล้วนะเขาก็บอกว่าเราจะต้องใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง ซึ่งเขาบอกว่าคนหนึ่งอ่ะก็จะมี limit ประมาณ สาม ชั่วโมงต่อวันก็จะเหนื่อยละคนที่ไม่ได้แบบมีกล้ามมีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเล่นได้ เพราะว่ามันมีตัวช่วยพยุงอยู่
ก็จะง่าย
มา มาลุยกัน
อะไร
ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่นะครับ
ตอนนี้เราจะเซตอุปกรณ์ครับผมเซตอุปกรณ์อันดับแรกเราต้องดูว่าลมเข้าทางไหน
ลมเข้าทางนี้ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้น
เอาวอร์ม แก้เชือกครับ แก้เชือก
อ่า เห็นไหม
เดี๋ยวเรารอดูว่าพี่เขาจะให้เราเริ่มด้วยวิธีการยังไง ก็หลังจากที่ลอง control kite นะทุกคน คือแขนน่ะอาจจะแบบว่าไม่ต้องใช้กำลังขนาดนั้นจริงๆ แต่ว่าขา <laughs> จะต้องมีความแบบ ต้านกับแรงคลื่นอ่ะทุกคนอ่ะแล้วก็ สิ่งสำคัญที่จะต้องพกก่อนที่จะมาเล่นนะทุกคนก็คือแว่น อันนี้พี่เขาสละแว่นให้ เพราะว่ามันจะต้องมองขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมทุกคน แล้วมันก็จะแบบว่า แสบตาจนมองอะไรไม่ได้ ไม่ยากเกินไป ยังไงก็ ลองแวะ มาเล่นกันดู มันก็มี detail รายละเอียดเยอะมาก วันนี้ก็กลับขึ้นฝั่งก่อนวันแรกทุกคนพอแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะนัดเรามาอีกรอบหนึ่ง ว่าไงครับน้องเจ วันแรก
ก็สนุกดีครับ สนุกมาก แต่เหนื่อยหน่อย
ทุกคนตอนนี้เราก็มาหา manager แล้วเราก็จะสอบถามข้อมูลสักนิดหน่อยนะครับ For the foundation of this place is two thousand one.
two thousand one, that's correct.
เขาบอกว่าก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะทุกคน แล้วก็ประเทศที่เป็น origin เลยอ่ะเขาบอกว่าถ้าที่ไทยอ่ะก็คือเขาอ่ะเป็นคนแรกที่มาก่อตั้งที่นี่ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของไอกีฬาอะไรพวกเนี้ยเขาบอกว่า
เออมันมาจากคนฝรั่งเศสที่แบบเริ่มผลิตไอตัว kiteboard อันเนี้ยคนแรกแต่ว่าเออมีการ develop ไปเรื่อยๆ ถูก adapt มาจากแบบว่า windsurf ซึ่งไปเล่นกันที่ฮาวายเนาะ
ที่นี่เขาเปิดเอ่อทุกวันนะไม่มีวันหยุดเลย เพราะว่าเขาพร้อมสำหรับทุกคนในการที่จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งเขาจะเปิดตั้งแต่ เก้า โมงจนกว่าแสงจะหมด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับลมด้วย Any sport you serve for the customer?
Yes, what we do at the moment is uh,
ก็หลังจากที่ถามเขาว่าที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะทุกคน คือเขาอะบอกว่าอย่างแรกเลยคือเขามี kiteboarding แล้วก็อันที่สอง surf แบบปกติ S U P ก็เป็นแบบ standing paddle ก็คือการยืนที่เราจะเห็นว่าเขายืนบนบอร์ดอะแล้วก็พายอาจจะต้องน้ำนิ่งนิดนึง ก็คือจะมีทัวร์อยู่ สอง แบบ แบบแรกก็คือเป็นของ S U P ซึ่งเขาก็จะแบบพายเราไปแบบตามแม่น้ำก็ได้หรือว่าไปตามเกาะก็ได้นะ ก็จะมีคนไปด้วยกับเรา อีกแพ็กเกจทัวร์หนึ่งก็คือ kite surfing เนี่ยเขาก็สามารถทำเป็นทัวร์ได้ ซึ่งจะมีแบบ half day แล้วก็ full day เราสามารถ experience ได้แบบจริง ๆ เลยว่าเราอ่ะแบบเวลาไปเล่นแล้วจะ feel ประมาณไหน Last one, I just want you as the manager here to introduce or have anything to say. Um, people come here to try new experiences about the water sport like this.
We at K B A, we are a big family here. Try it, you will love it. Come, be a part of our family.
ข้อดีของการที่มาเล่นที่ K B A Kiteboarding School นะ มันจะมีหลายเหมือนหลายจุดจุดที่เราอยู่อ่ะอาหารมันไม่พอที่จะเล่นเนาะเลยจะทำการไปอีกที่ศูนย์หนึ่งซึ่งศูนย์เขาก็อยู่ใกล้ๆกันก็เดี๋ยว ไปเจอกันที่นู่น
You couldn't sell me for a song.
พร้อมไหมครับคุณเจ
ก็ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมฮะวันนี้
You were in the flat just down the street, and I was sure we'd never meet. But I've been known to get things wrong.
เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
Your father glared at me when I asked you to dance.
ใช่แล้วทุกคนก็ <laughs> อากาศอาจจะเป็นใจแต่ว่าลมไม่ค่อยเป็นใจอ่ะทุกคนก็เลยไม่สามารถเอาร่มขึ้นไปบนฟ้าได้นะก็เรียนพื้นฐานทุกอย่างอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรียนการบังคับไปเมื่อวานแล้ว ถือว่าได้มามีประสบการณ์ใหม่ๆกับ kiteboarding มากๆ ซึ่งถ้ามีโอกาสอีกก็จะกลับมาขึ้นบอร์ดให้ได้ ตอนนี้ เราก็เลยจะเปลี่ยนแผนนะ ก็คือหลังจากที่มันเล่นไม่ได้ แล้วที่เนี่ยเขามีกิจกรรมมากมายให้เราเลือกใช่ป่ะทุกคน เราก็สามารถไปเล่นเป็น เอส ยู พี แทน ก็ถือว่ายังสนุกอยู่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ยังอยากเล่นดู ไป เดี๋ยวเราไป เอส ยู พี กัน ไปทุกคน ไอเจอยู่นู่น แว่นหายไปไหนวะ ทุกคนช่วยหาหน่อยสิ เจอไหม เจอไหม <laughs> ซื้อความหล่อไปหนึ่ง ทางแม่งเล่นต่อดีกว่า เออ ทุกคนตอนนี้จะมา challenge กันเองว่าสองคนใครจะยืนอยู่บนบอร์ด ได้นานกว่ากัน แป๊บนึงยังไม่นับ เอายังอ่ะหนึ่ง ยังไม่ทันจะซ้ำก็คว่ำแล้วมั้ง ไปเจอ
ไปแล้วหนึ่ง
สนุกดีเมื่อเป็นผู้ชนะ เฮ้ยเหี้ย จริงๆก็คือแกล้งล้มนะทุกคนเพราะว่ากลัวไม่ได้ภาพเฉยๆ แต่จะหาว่าแบบเก่งเกินไปอะไรเงี้ย มาหัวหินกันลมขึ้นแล้วโห ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเกิน ใช่แล้วทุกคนก็ตอนนี้ เนี่ยลมขึ้นไปแล้วคุณครูอยู่นี่ แล้วก็ แว่นเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทำการเล่นกัน ใช่ทุกคนตอนนี้ก็คุณครูเป็นคนบอกเองว่าลมเบาแล้วไม่ต้องเล่นแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่พักของเรา ใช่ทุกคนที่นี่ของ เค บี เอ นะเขาบอกว่าสโลแกนเขาคือ Kiteboarder นะแต่ว่าเป็น Power by the wind วันนี้ไม่มีวินจ้า ก็คือ power ไม่มีเลย ที่นี่เขาเป็น one stop service ทุกคนก็คือเขาให้บริการหลายอย่างมากมีที่เก็บบอร์ดเก็บอุปกรณ์ต่างๆซึ่งที่เนี่ยเขาให้บริการแบบ storage ด้วยก็คือเหมือนเช่าพื้นที่เก็บของแล้วก็ซ่อม maintenance พวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยที่เขามีห้องพักนะทุกคนแล้วก็มีบาร์มีร้านอาหารเล็กๆอยู่ข้างล่างก็คือมาที่นี่ก็คือครบจบไม่ต้องไปที่ไหนเลย one stop service paddle board แบบนี้นะทุกคนเขาให้เราเช่าได้ชั่วโมงละแค่สามร้อยบาทเองมาเช่าถ่ายรูปสวยๆกันได้ แล้วก็โหฟ้าเคลียร์เคลียร์อย่างนี้คือ happy สุดยอด มากัน ใช่แล้วทุกคนตอนนี้เอ่อ เค บี เอ Kiteboarding School เนี่ยเขามีกิจกรรมใหม่ที่เขาแนะนำ
Kite wing.
Kite Wind Kite Wind เหมือนผสมระหว่าง Kite กับตัว เอส ยู พี Board เขาแนะนำอันนี้อีกอันหนึ่งเป็น service ใหม่ แล้วก็น่าเล่น
One is flying like a kite.
ใช่ครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็กำลังจะได้เจอกับเจ้าของพอดี ก็เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก็นี่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อคุณ
คุณเอรานครับ
อารัน จะถามเขาว่าแต่ละกิจกรรมอ่ะมันเหมาะกับที่จะเล่นในช่วงเวลาไหนบ้างครับ
สำหรับ kiteboarding kitesurfing อ่า start เดือน October ถึง May surfing แต่
เซิร์ฟ
surf ตอนใช้ขึ้นแต่ S U P ทำตลอดทุกทุกทุกเดือนทุกวันใช่ครับ
อ๋อ เอส ยูพี ก็ ทุกเดือนทุกทุกวัน ก็ทุกอย่างที่เขาแนะนำมานะทุกคนก็คือเขาอะเมื่อกี้ถามเรื่องราคาเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าราคาคือมัน affordable หมดเลย ก็คือถ้าใครก็ตามที่สนใจกิจกรรมแบบ adventure หรือว่า เอส ยู พี หรือกิจกรรมที่เขามีให้อ่ะก็สามารถที่จะมาติดต่อเขาได้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ไว้ให้ สามารถคุยกับเขาได้เลย ก็ยังไงก็ยังแนะนำให้ทุกคนมา เพราะว่าประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ ไปแล้วสำหรับคลิปของ เค บี เอ Kiteboarding School ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Kite surfing is for everyone. I invite all of you to try this amazing sport.
ยังไงก็มาเล่นกันเยอะๆ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ที่เพจอยากไปก็ไป แล้วก็คลิปอื่นๆ รวบรวมไว้ให้แล้วที่ WannaGoJustGo ใน YouTube Channel ครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าก็คือโดรนที่เราก็คือบังคับดูจากจอเนาะจากชายหาด แล้วก็แผนกว้างหน้าออกไป แต่ว่าเรามีการถอยระยะอะไรเงี้ย เราก็บินถอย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 ไป ในขณะที่ผมยังยืนอยู่ที่ paddle board ก็ได้ยินเสียงกึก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 อยู่ที่ริมชายฝั่งใช่ไหม แล้วพอเรากลับมาที่ฝั่งเว้ย น้องอ่ะ ดูน้องดิ ดูดิ นี่คือกล้องน้องน้องตุยพร้อมกับสาย ซ่อมได้ไหมนะ ซ่อมได้ไหมนะ ก็สภาพน้องเป็นประมาณนี้แหละ แล้วก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เพจอยากไปก็ไป